ค่ะ แมงลักเนาะ สวนหย่อมๆ น้อยๆ เนาะ ผักแพวงามงาม เห็นได้กิน <coughs> มันเริ่มไม่แตกยอดแล้ว เพราะว่ามันเย็น พี่น้อง ใบบัวบกยังงาม ผักหอมเปรย์นี่เสียบเอา บ่แตกเลย เพราะว่ามันบ่ฮ้อน เดี๋ยวสิเปลี่ยนกระถาง นี่ ไว้ใส่แกงเห็ด <coughs> อันนี้ตัดยอดไปมันเพิ่งแตก ต้องเอาเข้าบ้านเนาะทุกคน มันเย็นแล้ว เดี๋ยววันหยุดเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถางใส่ใหม่ เอาเข้าบ้าน <coughs> ต้นกล้วยแตกหน่อ ต้นบักหุ่งพี่แอนเอามาให้ เดี๋ยวจะเอาบักหุ่งลงกระถางเพื่อได้กินหมาก พริกสุกเต็มต้นพี่น้องเอ้ยนะ พริกกะเหรี่ยง นั่นนี่ปักไว้ซื่อๆ ก็เกิด เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องใส่กระถาง ยกเข้าบ้าน <coughs> เห็นปะ แบบสีแหล่ก็มี